เวียร์ ศุกลวัฒน์ร้องไห้สะอื้นตอนอยู่ที่ออสเตรเลียก่อนลือหึ่งเลิกเบลล่าก่อนหน้านี้ทำเอาฮือฮาวงการบันเทิงเมื่อพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์เตรียมตัวเป็นว่าที่เจ้าบ่าวป้ายแดงหลังเวียร์ ศุกลวัฒน์ประกาศแต่งงานสายฟ้าแลบแฟนสาวนอกวงการวิกกี้หลังคบหาดูใจกันมาได้ปีกว่าโดยเรื่องแต่งงานเวียร์วิกกี้จะจัดขึ้นวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมโดยงานจัดที่กรุงเทพเตรียมงานมาสักระยะแล้วงานที่จะจัดเป็นงานภายในครอบครัวตอนนี้รู้สึกว่าเป็นจังหวะที่ใช่และรักครั้งนี้ดีที่สุดอีกทั้งยังบอกอีกว่าตอนนี้พร้อมเป็นทั้งสามีและพ่อแล้วพร้อมยอมรับว่าแฟนสาววิกกี้นั้นน่ารักและ perfect ทุกอย่างล่าสุดได้มีชาวเน็ตรายหนึ่งได้ออกมาเผยภาพในสตอรี่ของเวียร์ ศุกลวัฒน์นั่งร้องไห้โดยทุกคนที่อยู่ในสตอรี่นั่งเงียบกันหมดโดยชาวเน็ตรายดังกล่าวยังได้โพสต์ข้อความไว้อีกว่าโอเคน้องเข้าใจแล้วว่าทำไมสตอรี่นี้ที่ออสเตรเลียพี่ถึงร้องไห้ตอนแรกแอบคิดว่าหรือเรื่องงานแต่ปกติพี่ไม่เคยเสียน้ำตาให้เรื่องงานเลยขอโทษที่ตอนนั้นพยายามเข้าข้างตัวเองว่าความรักของพี่ยังแฮปปี้นะ แฮชแท็กเวียร์ ศุกลวัฒน์ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ